กำหนดให้จุดลบสี่ สองอยู่บนวงกลม ถ้าเส้นผ่านศูนย์กลางของทั้งสองของวงกลมนี้คือส่วนของเส้นตรงนี้นะ สอง เอ็กซ์ บวก สาม วาย เท่ากับลบสาม และ สี่ เอ็กซ์ บวก สอง วาย เท่ากับลบสอง แล้วสมการวงกลมนี้เป็นเท่าไหร่ อ่านโจทย์มาก็งงแล้วใช่ไหม <laughs> กำหนดจุดจุดหนึ่งอยู่บนวงกลม นี่ ถ้าเส้นผ่านศูนย์กลางของทั้งสองวงกลมนี้คือนี่กับนี่ เห็นไหม ดังนั้นสองเส้นเนี่ยมันจะตัดกันอยู่ที่จุดศูนย์กลางพอดี เพราะว่ามันเป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง เราก็มาหาก่อนว่าไอ้สองเส้นที่ว่าเนี่ยมันไปตัดกันอยู่ตรงไหน เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง หาก่อน หาจุดตัด สมการที่หนึ่งบอกว่า สอง เอ็กซ์ บวก สาม วาย เท่ากับลบสาม สมการที่สองคือ สี่ เอ็กซ์ บวก สอง วาย แล้วก็เท่ากับลบสองเนาะ ครูจะเอาแม่สองหารออก ก็จะเหลือ สอง เอ็กซ์ บวก y เท่ากับลบหนึ่ง นี่ เอาสองหารตลอด ทำไมต้องเอาสองหารตลอด เพราะว่าครูเห็นแล้วว่าตรงนี้มันมี สอง เอ็กซ์ ถ้าครูเอาสองหารตรงนี้จะกลายเป็น สอง เอ็กซ์ เหมือนกันแน่นอน ครูจะทำให้ x หายก่อน ก็เลยเอาสองหาร หรือถ้าสมมติว่าตรงนี้มันเป็นสี่อย่างเงี้ย ครูก็เอาสองมาหารตรงนี้ อาจจะไม่ลงตัว เอ้ย ถ้ามันไม่ลงตัวก็ไม่ต้องหารเนาะ เดี๋ยวมันจะยุ่งยากไป จับคูณเลย ทำยังไงก็ได้ให้สัมประสิทธิ์หน้าตัวแปรเนี่ยมันเหมือนกัน คูณกันยังไงก็ได้ หารกันยังไงก็ได้ให้มันเหมือนกัน มา ในเมื่อสองสมการเข้าเหมือนกันแล้ว สมการที่หนึ่งกับสมการที่สามเนาะ อันนี้คือสมการที่สอง จับสองสมการนี้ลบกัน อันนี้ลบกันแล้วเหลือศูนย์ x เราไม่ต้องเขียน อันนี้ลบกันแล้วเหลือสาม สาม y ลบ หนึ่ง y เหลือ สอง y อันนี้ลบสามลบกับลบหนึ่งมีค่าเท่ากับลบสอง y มีค่าเท่ากับลบสองหารสอง y มีค่าเท่ากับลบหนึ่ง การแก้สมการตรงนี้ทำให้ดูแบบช้าๆเลยนะนี่ ลบลบเป็นบวก บวกกันแล้วได้ลบสอง แล้วก็จากคูณอยู่ย้ายมาหาร เนาะ ตัดทอนกันเหลือลบหนึ่ง ได้ค่า y แล้ว ต่อไปก็เอาไปแทนค่าในสมการใดก็ได้ที่รู้สึกว่าแทนแล้วมันจะได้ค่า x ไวๆอ่ะ ครูเลือกที่จะแทนในสมการที่สอง เอ้ย ที่สาม แทนค่า y เป็นลบหนึ่ง ในสมการที่สาม ก็จะได้ สอง x บวกลบหนึ่ง มีค่าเท่ากับลบหนึ่ง สอง x มีค่าเท่ากับศูนย์ใช่ไหม ย้ายไป มันจะเป็นลบหนึ่งบวกหนึ่งเนี่ย มีค่าเท่ากับศูนย์ ดังนั้น x ก็มีค่าเท่ากับศูนย์ ได้แล้ว y เท่ากับลบหนึ่ง x เท่ากับศูนย์ นี่คือจุดศูนย์กลางนะทุกคน มันคือจุดที่มันมาตัดกันพอดีเนี่ย เอาเดี๋ยววาดรูปไว้ให้ดูก่อน วงกลม วงกลมหนึ่งมีจุดลบสี่สองอยู่บนนั้น และก็มีเส้นผ่านศูนย์กลางสองเส้น โอเค ซึ่งจุดที่เขาตัดกันพอดีตรงนี้ มันก็คือจุดศูนย์กลาง จุดศูนย์กลางได้เป็น x เป็นศูนย์ y เป็นลบหนึ่ง นะ ถ้าเรามาดูนะว่า เอ้ย จากจุดเนี้ย มันห่างจากจุดที่อยู่ขอบนี่เท่าไหร่ ถ้าเราหาได้เราก็จะได้รัศมี r ออกมา ดังนั้นเดี๋ยวเรามาหารัศมีกันเลย ความสำคัญของวงกลม หนึ่ง คือต้องรู้จุดศูนย์กลาง สอง คือต้องรู้รัศมี หารัศมีจากระยะทางระหว่างจุดสองจุด D มีค่าเท่ากับ x หนึ่ง ลบ x สอง ทั้งหมดยกกำลังสอง บวกกับ y หนึ่ง ลบ y สอง ทั้งหมดยกกำลังสอง มีค่าเท่ากับ x หนึ่ง x หนึ่ง ก็คือจุดครูให้สีเหลืองนี่เป็นหนึ่งเนาะ อันนี้เป็นสอง x หนึ่ง ก็คือศูนย์ลบกับลบสี่ทั้งหมดยกกำลังสอง ศูนย์ลบกับลบสี่ ต่อมา y หนึ่ง ลบ y สอง ลบหนึ่ง ลบกับสอง ทั้งหมดยกกำลังสอง มีค่าเท่ากับ ศูนย์ลบลบสี่ก็เป็นศูนย์บวกสี่ สี่ สี่เป็นสิบหกใช่ไหม เป็นสิบหกบวกกับ สาม สอง ลบสามลบสองเป็น เอ้ย <laughs> หนึ่ง ลบหนึ่งลบสองเป็นลบสาม สาม สามเป็นเก้า นี่ ดังนั้นค่า d มีค่าเท่ากับห้าใช่ไหม บวกกันเป็นยี่สิบห้าถอดรูทออกมามีค่าเท่ากับห้า ได้แล้วว่ารัศมีเนี่ยมีค่าเท่ากับห้า เนาะ จะใช้ d ก็ได้ ใช้ r ก็ได้นะ ไม่ผิดนะทุกคน เราก็เอาสิ่งที่เราได้มามาเขียนเป็นสมการวงกลม ไม่รู้จะแบ่งเขียนตรงไหน ตรงนี้ละกัน x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวกด้วย y ลบ k ทั้งหมดยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ r ยกกำลังสอง x ไม่รู้เพราะว่าเป็นสมการรูปทั่วไป h ค่า h ก็คือจุดศูนย์กลางเนาะ ตัวแรกนี่ ตัว k ไอตัวแกน x เนี่ย h อันนี้ k h เป็นศูนย์ยกกำลังสองบวกด้วย y ลบ k ก็คือลบหนึ่งลบลบเป็นบวกหนึ่ง เท่ากับ r ยกกำลังสองก็คือห้ายกกำลังสอง ก็จะได้ x ลบศูนย์ก็เป็น x นั่นแหละ x ยกกำลังสอง บวกกับ หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสอง สองหน้าหลัง หน้าหลัง y คูณหนึ่งเป็น y เนาะมาคูณสองก็ได้ สอง y มีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า ย้ายมันอยู่ข้างเดียวกัน เพราะว่าเขาต้องการให้อยู่ในรูปหน้าตาแบบนี้ นะคะ x กำลังสองบวก y กำลังสอง บวก สอง y หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็ย้าย ยี่สิบห้า จากบวกอยู่ย้ายมาลบเนาะก็จะกลายเป็นลบ ยี่สิบสี่ เท่ากับ ศูนย์ ดังนั้นได้แล้ว อันนี้คือค่า a ค่า b a เป็นหนึ่ง b เป็นหนึ่ง เอาได้ เดี๋ยว เอ้ย ไม่ใช่ a b มันอยู่ตรงนี้นี่นะ กูดูผิด มันไม่มีค่า x เลยใช่ไหม เท่าที่ดูเนี่ย เห็นไหม มันไม่มี x เฉยๆอ่ะ เพราะฉะนั้นมันเป็นศูนย์ ใครอยู่หน้า b ล่ะ ตัวที่อยู่หน้า b เอ้ย ใครอยู่หน้า y อยู่หน้า y ก็คือค่า b ก็คือสอง ใครอยู่อยู่ต่อจาก b เนี่ย ก็คือ c เห็นไหมคะ ก็คือลบยี่สิบสี่ ตอบ